มาดูอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องของการหลอกการโกงกันเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นการอัปเดตความคืบหน้าของคดี Forex TRB ไม่ใช่ Forex 3D นะ แต่ว่าลักษณะคล้ายๆกันก็คือมาร่วมกันหลอกลวงชักชวนผู้เสียหายเนี่ยให้มาลงทุนเก็งกำไรจากเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ มันก็เลยมีคำว่า Forex เหมือนกันนะครับ คดีนี้เนี่ยตำรวจมีการสรุปสำนวนการสอบสวน แล้วก็มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหา 5 คนไปยังพนักงานอัยการแล้ว เพราะฉะนั้นขั้นตอนตอนนี้ก็อยู่ในชั้นอัยการครับ วันนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญโฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชสอทที่เราเรียกกันว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับได้อัปเดตความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายเตคุณกับพวกทั้งหมดเนี่ย5คน คือ 5 คนนี้เนี่ยร่วมกันหลอกลวงชักชวนผู้เสียหายให้มาร่วมลงทุนเก็งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราบนแพลตฟอร์มออนไลน์เขาบอกว่ามีนายหน้าเนี่ยมาคอยซื้อขายหลักทรัพย์จะเป็นคนเอาเงินของผู้เสียหายเนี่ยไปลงทุนเก็งกำไรให้เงินสกุลต่างๆเอง ผู้เสียหายเนี่ยไม่ต้องมาศึกษามาเล่นเอง เหมือนมีโบรกเกอร์ทำให้อย่างนั้นนะฮะ ซึ่งมันก็ตามฟอร์มเลยคุณผู้ชมช่วงแรกนะอุ้ยถอนเงินได้ตามปกติได้เงินจริง จนกระทั่งสิงหาปีที่แล้วอยู่ดีๆถอนเงินไม่ได้ฮะ จนผู้เสียหายเขารู้แล้วล่ะว่าแบบเนี้ยโดนหลอกเลยเขาก็เลยแจ้งความร้องทุกข์ผ่านระบบรับแจ้งความออนไลน์ thaipoliceonline.com ทีนี้จากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเนี่ยเขาเจอว่าผู้ต้องหากับพวกเนี่ยไม่ได้เอาเงินไปลงทุนจริงๆนะเงินจากผู้เสียหายที่ไปหลอกมาเนี่ยไม่ได้เอาไปแลกเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเอาไปใช้ส่วนตัวแล้วถามว่าเงินที่เอามาจ่ายที่ช่วงแรกเนี่ยยังได้เงินคืนอยู่เนี่ยมาจากไหนก็มาจากเอาเงินของผู้เสียหายรายใหม่ที่หลอกมาไปจ่ายให้รายเก่าเพื่อให้รายเก่าตายใจ เชื่อว่าอ๋อเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่หลอกได้ผลตอบแทนจริงๆแต่สุดท้ายแต่ละข่าวที่คุณผู้ชมดูมันจะวนอย่างเงี้ยเอาเงินรายใหม่มาหมุนให้กับรายเก่าแล้วเดี๋ยวพอสุดท้ายไม่มีจ่ายขาดการติดต่อเจ้าหน้าที่ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆแล้วก็ยื่นคำร้องต่อศาลขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหา5คนจับไปแล้วเมื่อ17มกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการสรุปสำนวนการสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาไปที่พนักงานอัยการแล้วทางฝั่งพนักงานอัยการเนี่ยเขาจะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายต่อไปครับ